สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ คลิปนี้มารอบดึกของวันที่ 14 ธันวาคม 2563 ครับ เงินส่วนต่างหรือว่าเงินประกันรายได้ชาวนารอบ 5 ครับ ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 30 ธันวาคม 63 ถึง 6 ธันวาคม 63 ครับ ตามหมายกำหนดการเดิมบอกจะโอนวันที่ 14 ธันวาคม ให้เกษตรกรชาวนาผู้ได้รับเงิน ส่วนต่างเข้าแต่ละชนิดครับ แต่ปรากฏว่าทั้งวันวันนี้พี่น้องชาวนารอทั้งวันไม่เห็นมีเงินเข้านะครับ และช่องของเราก็ได้ติดตามสอบถามอยู่นะครับ สอบถามไปยังธนาคารธกส.ที่เบอร์ call center นะครับ ที่หมายเลข 02 555 0555 โทรไปที่เบอร์ call center เบอร์นี้นะครับ เมื่อเวลาบ่าย 2เศษๆนะครับ สอบถามว่ามีการโอนเงิน ให้พี่น้องชาวนาเงินประกันรายได้ข้าวรอบ 5 ไหม ปรากฏว่า call center ตอบว่า เกี่ยวกับโครงการประกันรายได้ รอบ 5 นะครับ call center ยังไม่ได้รับข้อมูลจากสำนักงานใหญ่นะครับ จากธกส.สำนักงานใหญ่ จึงยังไม่ทราบว่าจะโอนรอบ 5 หรือไม่ นะครับ อันนั้นเป็นณเวลา บ่าย 2เศษๆนะครับ คือโทรถาม call center แล้วยังไม่ทราบว่าวันที่ 5 จะโอนไหมนะครับ ซึ่งเดิมจริงๆแล้วก็กำหนดการเดิมเนี่ยจะมีการโอนวันที่ 14 แต่ถามวันที่ 14 ช่วงบ่าย 2 เบอร์ call center ยังไม่ทราบว่าเพราะยังไม่ได้รับข้อมูลจากสำนักงานใหญ่ว่ามีการโอนรอบ 5 หรือไม่ นะครับ เขาจึงตอบไม่ได้เลยว่าโอนได้หรือไม่ได้ จึงตอบไม่ได้นะครับ เราก็โทรครั้งเดียวนะ อันนี้ เรื่องโอนเงินรอบ 5 นะครับ และโทรเช็คอีกที่เบอร์หนึ่ง เบอร์ 1569 ครับ ซึ่งเป็นเบอร์ของ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นเจ้าของงานประกันรายได้ข้าวนะครับ เบอร์ 1569 เมื่อโทรติดแล้ว เขาให้กดหมายเลขภายใน 2 เพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ตรงๆ เจ้าหน้าที่ตอบว่าโอนวันนี้แหละวันแรกว่างั้น นะ สอบถาม 2 แหล่งได้ข้อมูลไม่เหมือนกันนะครับ แหล่งแรก call center ของธกส.บอกยังไม่มีข้อมูล ว่าจะโอนหรือไม่ คือไม่ตอบว่าโอนหรือไม่โอนนะครับ แหล่งแรก แหล่ง 2 กระทรวงพาณิชย์เจ้าหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์เลย ตอบว่าโอนวันนี้โอนวันนี้แหละวันแรกนะครับ ก็ นี่เป็นข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะครับ ในการติดตามข่าวสารมาให้พี่น้อง ทีนี้ ไปดูเว็บไซต์ข่าว มีเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินรอบ 5 นี้ วันที่ 14 ธันวาคมเวลา 11:50 น.เว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจเขาก็ได้ลงข่าวว่าได้รับการเปิดเผยจากที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับนางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข นางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขเนี่ยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็คือนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับนางมัลลิกา ได้เปิดเผยกับแหล่งข่าว กับเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจว่า นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ได้เร่งรัดธนาคารธกส.ให้เร่งรัดโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรงวด 5 นี่ นะครับและนางมัลลิกาตอบเปิดเผยว่า เมื่อนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ไปเร่งรัดธกส.แล้วคาดว่าธกส.จะโอนให้พี่น้องเกษตรกรได้ภายในค่ำวันนี้ ค่ำวันนี้ก็คือค่ำวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ ทั้งหมดก็คือแหล่งข่าวที่นำมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ จากการดูคลิปก่อนที่เราลงข่าวว่าจะได้เงินวันที่ 14 ธันวานี่แหละครับก็มีพี่น้องคอมเมนต์มาจำนวนมากมายมหาศาลบอก 2 ทุ่มแล้วยังไม่เห็นมีเงินเข้านะครับก็แสดงว่าเรื่องการโอนเงินนี้จะต้องติดตามข่าวพรุ่งนี้อีกครั้งว่า ตกลงจะยังไงพรุ่งนี้ฟังข่าวอีกครั้งครับ ว่าจะโอนได้ไหมพรุ่งนี้นะครับส่วนวันนี้คาดว่าการโอน ขลุกขลักและ มีปัญหา นะเพราะฉะนั้นโอนเงินชาวนารอบ 5 รอฟังข่าวอีกพรุ่งนี้ว่าการโอนจะเป็นอย่างไรจะโอนได้ในวันพรุ่งนี้ไหมหรือจะยังไง ยังต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ